สวัสดีค่ะ อาจารย์เสาวรส แพงทรัพย์ อาจารย์ประจำภาควิชาการพยาบาลสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านในหัวข้อ อยากท้องต้องทำไง แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเรียกมีบุตรยาก ปัจจุบันสังคมไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากอัตราการเกิดลดลง คู่สามีภรรยาหลายคู่พยายามหลายต่อหลายครั้ง เพื่อที่จะมีบุตร แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากว่าคุณผู้หญิงมีโอกาสในการตั้งครรภ์ในแต่ละเดือนเพียง 15-25% เท่านั้นค่ะ เรามาดูกันว่ามีสาเหตุปัจจัยใดบ้างที่จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์และว่าที่คุณแม่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมอย่างไรบ้างเพื่อที่ตั้งครรภ์ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องเข้าใจรอบเดือนของตัวเองว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่ไข่ตก เพราะถ้าว่าที่คุณแม่รู้ว่าวันไหนไข่ตก การมีเพศสัมพันธ์ 2-3 วันก่อนที่ไข่จะตก และ 1-2 วันหลังวันไข่ตก การมีเพศสัมพันธ์ช่วงนี้จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์มากที่สุดค่ะ วิธีนับวันไข่ตกอย่างง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกเลย คุณผู้หญิงต้องมีประจำเดือนที่สม่ำเสมอมาตรงทุกรอบเดือนนะคะ โดยปกติประจำเดือนของคุณผู้หญิงเราเนี่ยจะมาทุก 21-35 วัน ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะ ให้คุณผู้หญิงเนี่ยกลับไปจดบันทึกรอบเดือนของตัวเองอย่างน้อย 3 เดือน และเราจะมาดูว่าระยะห่างระหว่างรอบเดือนในแต่ละรอบของเราเป็นกี่วัน เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ คุณกอไก่ มีรอบเดือน ทุก 30 วัน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 1 สิงหา คุณกอไก่มีประจำเดือนมาวันแรก เรามาดูกันซิว่าคุณกอไก่จะมีไข่ตกในวันไหน สูตรคำนวณของเราก็คือ เราจะเอาระยะห่างของรอบเดือนก็คือของคุณกอไก่เนี่ย 30 วัน ลบด้วย 14 เราจะได้วันที่ไข่ตกนะคะ ดังนั้น 30 ลบ 14 คุณกอไก่จะมีไข่ตกในช่วงวันที่ 16 ของรอบเดือนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการมีเพศสัมพันธ์ในช่วง 2-3 วันก่อนไข่ตก และยาวไปถึง 1-2 วันหลังไข่ตก จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์มากที่สุด ดังนั้นคุณกอไก่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 18 วันเว้นวันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ต้องมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่ามีคุณผู้หญิงหลายท่านนะคะ มีประจำเดือนมาไม่ตรงมาไม่สม่ำเสมอ ซึ่งผู้หญิงเหล่านี้จะทำให้คำนวณวันตกไข่ได้ลำบาก ดังนั้นการมีเพศสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอจะช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้มากขึ้นค่ะ การมีเพศสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์ทุกๆ 2-3 วัน หรืออย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะยกตัวอย่างเช่น จันทร์ พุธ เสาร์ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ไข่ตกลงมา ไข่จะมีอายุเพียง 12-24 ชั่วโมง ส่วนตัวอสุจิจะมีอายุเพียง 48-72 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ดังนั้นการมีเพศสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอจะช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ต้องหยุดคุมกำเนิดทุกวิธีเลยค่ะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดคุมกำเนิด ยาฉีดคุมกำเนิด ยาฝัง ห่วงอนามัยคุมกำเนิด หรือว่าถุงยางอนามัยนะคะ เพราะว่าเราอยากท้องเราต้องไม่คุมกำเนิดค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ตรวจร่างกายและตรวจเลือดก่อนการตั้งครรภ์ ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ที่วางแผนที่จะมีบุตร แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจเลือดที่จำเป็นที่จะตั้งครรภ์นะคะ การตรวจร่างกายคุณหมอก็จะตรวจร่างกายทั่วไป มีการวัดความดัน วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ตรวจการทำงานของปอดนะคะ หรือว่าความผิดปกติของหัวใจต่อมไทรอยด์เพื่อดูว่าเรามีความผิดปกติไหมนะคะ และคุณหมอก็จะมีการตรวจภายในและก็อัลตราซาวด์ด้วยนะคะ เพื่อประเมินความพร้อมในการที่จะตั้งครรภ์ดูช่องคลอด ปากมดลูก มดลูก รังไข่และท่อนำไข่ว่ามีความผิดปกติ พร้อมที่จะตั้งครรภ์ได้หรือไม่นะคะ ในส่วนของการตรวจเลือดเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะตั้งครรภ์นะคะ ก็จะมีการตรวจเรื่องของหมู่เลือดนะคะ RH นะคะ ความเข้มข้นของเลือดเพื่อประเมินภาวะซีด การคัดกรองพาหะทาลัสซีเมีย เนื่องจากว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นก็ส่งผลต่อลูกในท้องด้วยนะคะ การตรวจภูมิคุ้มกันหัดเยอรมันนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณแม่ไม่มีภูมิ คุณหมอจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันหัดเยอรมันนะคะ ซึ่งหลังจากฉีดวัคซีนแล้วคุณแม่ต้องคุมกำเนิดอย่างน้อย 1 เดือนนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจไวรัสตับอักเสบบีนะคะ ว่าคุณแม่มีการติดเชื้อหรือว่ามีภูมิคุ้มกันหรือยัง แล้วก็เชื้อซิฟิลิสนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดการติดเชื้อระหว่างการตั้งครรภ์จะมีผลต่อการตั้งครรภ์แล้วก็มีความเสี่ยงต่อทารกในครรภ์ด้วยค่ะ สุดท้ายก็จะมีการตรวจเรื่องของ HIV นะคะ เพราะว่าถ้ามีการติดเชื้อจะทำให้ติดเชื้อสู่ลูกในท้องด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ต้องมีการฉีดวัคซีนที่จำเป็นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์สำหรับวัคซีนที่จำเป็นนะคะ ในการตั้งครรภ์ก็คือ วัคซีนป้องกันหัดเยอรมันค่ะ หลังจากที่คุณแม่ตรวจดูแล้วว่ามีภูมิหรือไม่มีภูมิ ถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันหัดเยอรมัน คุณแม่ต้องมีการฉีดวัคซีนแล้วก็คุมกำเนิดอย่างน้อย 1 เดือนก่อนที่จะตั้งครรภ์นะคะ วัคซีนต่อไปก็จะเป็นวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีแล้วก็วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะก็คือการรับประทานวิตามินเสริม โดยวิตามินที่มีความสำคัญมากๆสำหรับคุณแม่ที่เตรียมพร้อมที่จะตั้งครรภ์ก็คือโฟลิกนะคะ แนะนำให้คุณแม่รับประทานโฟลิกเสริมอย่างน้อย 3 เดือนก่อนการตั้งครรภ์ในปริมาตร 400-800 ไมโครกรัมต่อวัน เพื่อป้องกันภาวะระบบประสาทไขสันหลังผิดปกติในทารกแรกเกิดค่ะ ข้อที่ 7 แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรหลีกเลี่ยงหรืองดเลย การสูบบุหรี่ดื่มสุราแล้วก็ใช้สารเสพติดนะคะ เพราะว่ามีผลเสียต่อร่างกายแล้วก็ต่อการตั้งครรภ์โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ การสูบบุหรี่ดื่มสุราทำให้มีผลต่อคุณภาพแล้วก็ความแรงของน้ำเชื้ออสุจิค่ะ ข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือมันออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะแน่นอนว่าการออกกำลังกายจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรง เตรียมความพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์และยังมีการศึกษาพบว่าภาวะน้ำหนักเกินหรือภาวะอ้วนมีผลทำให้มีบุตรยากด้วยนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าคุณแม่ท่านไหนมีภาวะน้ำหนักเกินหรือมีภาวะอ้วน แนะนำให้ลดน้ำหนักให้ได้อย่างน้อย 5-10% ของน้ำหนักตัว เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะมีลูกง่ายมากขึ้นค่ะสำหรับทั้งหมดทั้ง 8 ข้อที่กล่าวไป ก็จะเป็นการปฏิบัติตัวเพื่อเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์และการเตรียมความพร้อมสำหรับที่จะมีบุตรนั่นเองค่ะ เราจะมีเกณฑ์ 3 ข้อนะคะ เพื่อวินิจฉัยว่าท่านใดเข้าสู่ภาวะมีบุตรยาก ข้อ 1 ก็คือมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอทุกๆ 2-3 วัน หรืออย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ข้อ 2 ไม่คุมกำเนิดโดยวิธีใดเลย และข้อ 3 คือปฏิบัติอย่างเช่นข้อ 1 และข้อ 2 เป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เองตามธรรมชาติ ถือว่าท่านเข้าสู่ภาวะมีบุตรยาก แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะ ในส่วนของคุณผู้หญิงที่อายุ 37 ปีขึ้นไป ไม่ต้องรอให้ถึง 1 ปีนะคะ ถ้าท่านปฏิบัติทั้งข้อ 1 และข้อ 2 ในระยะเวลา 6 เดือน ยังไม่เกิดการตั้งครรภ์เองตามธรรมชาติ แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ได้เลยค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังวางแผนที่จะมีบุตรนะคะ ก็ขอให้สมหวังดังตั้งใจทุกท่านเลยนะคะ ท่านใดมีคำถามสามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ